มีกีตาร์กระแทกหลังดังมากครับ ผมชอบเหลือเกิน ในการใช้แอมป์หลอดจริงๆ นี่เป็นเรียกว่าความใฝ่ฝันของผมอยู่แล้ว ว่ายังไงดนตรี heavy นี่มันต้องคู่กับแอมป์หลอดกับ cab full stack แบบนี้อยู่แล้วแอม 4คูณ12 พร้อมกับแอมหลอด 6505 นี่เรียกว่าตอบโจทย์สุดๆครับโดยเฉพาะบนเวทีใหญ่ๆ อย่าง Big Mountain วันนี้นะครับ ก็จริงๆ มีอุบัติเหตุนิดหน่อยมี ear ดับบ้างนะครับ แต่ว่ามีกีตาร์กระแทกหลังดังมากครับ ผมชอบเหลือเกิน แล้วก็เดี๋ยวต้องบอกไว้ก่อนว่าก่อนที่ผมจะใช้แอม 6505 เนี่ยผมใช้เป็นต่อตรงเข้ามิกเซอร์อย่างเดียวเลย เรียกว่า sound ต่างกันมากครับ แล้วก็ที่แน่นอน sound engineer นี่happy ยิ้มหวานครับ เวลาเล่นกันเนี่ย โอ้โห โคตรมัน sound ออกทุกเม็ดครับ โอ้ต้องเรียกว่ามันเป็นสิ่งที่เกินฝันมากนะ เพราะว่าถ้าให้นึกจากตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มเล่นดนตรีเนี่ยเราเห็นแบบพี่ๆศิลปินเขาได้เป็น endorser ของแบรนด์ต่างๆนะครับก็ไม่คิดไม่ฝันครับว่าวันนี้จะได้มาเป็น endorser ของ Peavey ครับต้องขอบคุณ Peavey Thailand เป็นอย่างสูงนะครับที่ให้การสนับสนุนในครั้งนี้นะครับ แล้วก็สามารถติดตาม Hardboy ได้ในเพจ Facebook นะครับ แล้วก็มีทั้งใน YouTube IG TikTok มีครบทุกช่องทาง แล้วก็มีทั้งใน Line Open Chat นะครับ มาสามารถพูดคุยกับสมาชิกวงได้ครับ แล้วก็เร็วๆนี้ Hardboy ปล่อยเพลงใหม่นะครับ ชื่อว่ารักเธอจนเป็นบ้าสามารถเข้าไปฟังได้ที่ YouTube ช่อง Gene Lab แล้วก็สตรีมมิ่งทุกช่องทางนะครับ ขอบคุณครับ
Music Arms.